โอ้บาทนี่
เอา
ตั้งแต่
โอ้เนาะ
เกิดหยังขึ้นบาทนี่ฮะ
ที่ว่าเพิ่นเพชรอันนี้ก็เลยบ่ได้สังเกตเพิ่น
เอาเนาะ
บาดนี้สาวแตวให้ยังบาดนี้
เบิ่งนะ
ข้อยคิดว่าเรากินตำหัวสิไข่เพชรพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวแตวเป็นหยังเด้
อ๋อ เป็นยังเป็นยังค่อยๆค่อยๆวะ
อ้าว
เป็นหยังน่ะ
บอกได้บ่
เป็นยังน้องน่ะกินเมียงอยู่ดีหมักพริกเลยเฮ็ดถึกตาบ่
เพิ่น
คือว่านั่งทางเหนืออยู่เนาะ
เราที่เจ้าจับเกลือแห้งจักก่อนพงจักบ่
เป็นยังแต่
อืม
เป็นหยัง
บ่แม่นเขามาลาเขามา
ไผ
ฮะใครมาลา
ว่าคนลุกไผมาลา
ขนลุกเอ้ยมังนาวน้ำแตกเงือกเลยมังนาวแข้งข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเนี่ย
เออข่อยขนลุกอีสาบุญ
เออ
เนาะ
ว้าพี่น้องเอ้ยมังนาวแตก
กำลังโซเดเรื่องบ่าวจิตเอาเมียมานำนี่บัด
เออ
แม่น
ง่วงมาทางนี้บัดให้
เออ แต่ว่าข่อยกับขนลุกได้สาบุญเลยว้
บุญแข่งเลยนะ
แล้วก็ค่อยค่อยค่อยก็ว่าค่อยเห็นนี่ดิอันผู้หญิงกัน
าสาบุญขนลุก
เห็นเนาะชองโกเมียไอ้ดิ
อยู่ด้วยน่ะเออ ก็ตอนย่างมานํกันกับเรานี่แหละนี่
เออ
แต่ว่าหุ่นนะซ้ำเมียว่าจิตเลยบ่
แม่น
ก็ใกล้เคียงกันเล้ย
โอ
ไผเด้เนาะพี่น้องเอ้ย
กันว่า เสื้อ
ขนลุกเลยเรามานี่
เสื้อสีดำๆ
ตอนกินกินนี่นะทางสิบุญว่าเอ้าคือบอกเมียมากินน้ำจิตจิตว่ะบอกเขามาคนเดียวคนว่ะ
อืม
อืม
บอกเคยเห็นนางกำลังโตอยู่กินนี่ว่ะ
อืม
อืมมื้อนี้บ่จิตมาผู้เดียวเด้อมื้อนี้
กำลังโชเดกันอยู่ง่วงมากนี่บัดหายเลยไผน้อง
ย้านว่าเขาจะมาลา
ไผน่ะไผมาลา
ไผ
ให้มาลา
เพิ่นน่ะมันบ่พูดเพิ่น
อัน FC เพิ่นน่ะเด้เพิ่นบอกนะ
เอ
อืม
ที่ว่าเพิ่นไปรบแล้ว
อ
โอ
อ่า
้
พี่น้องเอ้ย
เปิดไปลบว่าซั่น
โอ้เพิ่นเป็นทหาร
เพิ่นเป็นทหารเนาะ
เพิ่นเพิ่นเสียบ่
คือจะบอกเขาแต่เช้า
โอ
อื้ ม
บอกข่าวแต่เช้าเฮ้ยคนแตกแค่ข่อยพุ่งเราลูกแท้นี่
เนาะ
อยู่ๆของเราแตก
ผู้นี้บ่
สาว
เงียบ
มันเสียตอนนี้นะ
บุญก็บ่าวโทมี่บัดเห็นคนเสื้อดำบัดชาวแตวแล้วคิดว่า
ว่าว่านั่นนั่นว่าเมียบ่จิตของแนวอันบ่จิตนั่นยืนอยู่
ๆเออ
เออ
แล้วก็คล้ายๆว่าจับจับที่ละนี่คือคล้ายๆคอย
โอ
บ่
จับนี่
้
นั่งดินโทรศัพท์
คล้ายๆถือกล้องเลยบ่
เออนั่นแหละคอยเดียวคอยเบิ่งน้ำมันนั่นเนี่ย
นั่งดินโทรศัพท์แล้วว่าเจ๊นั่นเดียวเบิ่งเอ้ยอยู่ว่านี่ทำเอ้ยขึ้นรถมาแต่ก็ถือกระซ้ำถ้วยละซ้ำบ่วงมาได้เพิ่นถามว่าเจ้าสิไปถ่ายแต่บ่บ่ให้จิตถ่ายกับเมียก่อน
ให้ให้ว่าจิตไทยกับเมียก่อนเพิ่นว่าหั่นนะ
อืม
ว่าว่าอยู่ว่าหลายก็บ่แม่น
เออ แล้วก็สาวแตวนั่นย่างมาเลยเพิ่นน่ะขึ้นรถน้ำข่อยขึ้นนั่งรถอยู่กินนี่
เอาเจ้าบ่ไปถ่ายแต่บ่บ่ให้ทางหมอจิตเพิ่นถ่ายก่อนหมอจิตมากับเมียว่าหาสิฮอดว่านั่ง
อืม
แต่ว่าเอื้อยก็สังเกตนั่นคนน่ะนุ่งเสื้อสีดำแขนยาว
สีดำ
อ
แม่น
แขนยาว
อืมื
ม
กับหุ่นกับทำ
เออ
นั่งโซเดกันอยู่ได้กี่นี่น่ะบัดง่วงมาทางนี้บัดให้
เออ
เนาะ
เอื้อกเข้าได้
แต่ว่าเป็นผู้หญิงบ่สาวบุญ
แต่เฮาเดียวมาไกลเฮาว่าเป็นผู้หญิงแต่ว่าเฮาก็แบบมันแบบมัน
หันว่า ว่าผู้หญิง เออว่าผู้หญิงหุ่นนี่ห้อยนี่แบบ
ผู้เสียชีวิตนี่แบบ
เฮาบ่ได้สังเกตนะ
แต่ว่า
ก็ว่าเมียบ่จิตแล้วแหละว่าบ่แม่นว่านั่นแหละ
แต่ว่าที่แน่ๆมันคนเสื้อดำเนาะ
เสื้อดำ
เสื้อดำ
สีสีดำ
ย้านเขามาลา
อืม
อืม
เขาบอกว่าเขาออกรบ หลังจากหั้นเขาสิมาเยี่ยม
อ๋อ
โอ
เออ
้
เดี๋ยวเขาอยู่ซ้ายเพิ่นนะ
ตอนนี้เพิ่นมาออกรบอยู่ เชียงใหม่บ่
เออในตอนนี้เพิ่นเสียบ่
อืม
เขาเจ้ายิงเพิ่น
โอ
เอ้า
เป็นลูกปืนใหญ่
้ อุ้ยขนลุกเลย
ขนลุก
เนาะ
จักคือรู้ว่าเพิ่นถูกยิง
เสียใจนำเด้อ
เฮ้ย
เพิ่นแชตแชตมา
ตอนนี้ใส่โฮงแล้ว
โอ้
โอ้ ใส่โฮงแล้ว
โอ้ขนลุก ใครจะส่งมาจะเบิ่งอันนี้
ว่าใส่ลูก
แม่น
ใส่หีบอะคน
โอ้ลงหีบเรียบร้อย
แม่แข้งข่อยยังใส่นั่นอยู่
เนาะ สาวแตวให้ทุกคนคนลุกเลยพี่น้องเอ้ย
อืมแม่นมึงเอา
เนาะ
คน
ใส่
บ่อยากเชื่อก็อย่า
แขน
หีบแล้ว
ลบหลู่เลยนี่
พี่น้องเพิ่นบ่เสร็จมาบอกเจ้าชาวแตว
เป็น FC
อืม
เด้
อ๋อ
อืม
นางหน้า
อื
เป็นทหารเรือ
ม
อ
อ๋อเพิ่นเป็นทหารืเรือ
มเป็นทหารเรือ
เนาะ
เพิ่นบอกว่า
อืม
ตอนเพิ่นสิแชตหาเราหั้นเพิ่นว่า ทางทีมงานเพิ่นร่วมเงินให้
อืม
สองแสนบาท
โอ
มื้อเคลื่อนเรือนใหม่เพิ่นสิมา
้
เออ
อืม
โอ้นี่บ่เพิ่นเขียนมาบอกนี่บ่เออ
เนาะเรือนก็ใกล้สิแล้วแล้วบัดเพิ่นไปถึงยิงก่อน
เศร้าใจพี่น้องเอ้ย
เอาหายนำได้ฮะ
เขาก็
เออ
เขาก็ออกมาแต่ทำบุญพอดีเนาะ
ตาสิไหลนำแล้วก็ได้
อืม
พอดีออกมาแต่ทำบุญก็อย่างมา
แม่นก็โซเดกันอยู่ว่าจิตใช้เมียคือบ่เอิ้นเมียมากินนำว่ะเอาบ่บ่ได้เอาเมียมานำเอื้อยโอ้
แม่น
อืม
ย
แหม
มื้อนี้มา
เดี๋ยวว่า
ตอนแรก
มาผู้เดียวมื้อนี้
ตอนแรกใครว่าสาวบุญเว้าหยอกเว้าจิตเด้
เฮาก็เห็นดีๆเห็นเห็นกันนะ
เขาก็จนเว้ากันจนจนเว้ากันว่าเพิ่นนั่นว่าให้ให้ว่าจิตกับเมียเราถ่ายก่อนเพิ่น
ให้
อ๋
ว่า
อ่า
อ
เมีย
อืมถ่ายให้แล้วก่อนสินะ
แต่ว่าในแบบเฮาเฮาบ่ได้สังเกตว่า แต่ว่าเบิ่งอะ
อืมเว้าแล้วก็ก็นั่งเล่เออขึ้นรถก็นั่งนอนเล่นอยู่รถเฉยอยู่นะก็บ่ได้คิดว่าบ่แม่นเมียเพิ่นเนาะ
ขึ้นรถน่ะนะ แต่ว่าเรื่องตาน่ะเห็นดีๆคิดว่าเอื้อยเห็นคนเดียวก็บ่ว่า
ทางผู้หญิงนั่นหันหน้าขึ้นไปทางพุ่น แต่บ่จิตนั่นหันหันมาทางพี่เนาะ
อืม
โอ
หันหันไปทางนั้นอันนั้นเนาะพี่แล้ว
้ อืม
ถามว่าที่เพิ่นบ่ฮู้อีโน่อี
แล้วจะ
จักแม่นไผบัดนี้
นี่หยังเนาะ
แม่น
แม่นผู้นี้บ่จักบ่
บ่
บ่เขาก็ใส่เสื้อดำเสื้อดำข่อยก็
บ่แม่นบ่
เสื้อสีดำเสื้อน่ะ
ทางในเนาะ
เอาแล้ว
ใส่กันน้ำแขนยาวได้
เสื้อสีดำแขนยาว
เอา
คือว่าข่อยถอดเสื้อสีเหลืองบัดจังว่าสีดำแขนยาว
อืม
อันสาวแตวก็ย่างออกมาก็ช่วงสิเห็นแท้บ่เนาะตอนย่างมานำกันน่ะ
บ่เจ้าย่างเจ้าย่างไปนำดัง
อ๋อ
ก็แต่ย่างมาเอื้อยก็ย่างมาฮอดรถแต่วันนี้อันเอื้อยก็ถอดโทรศัพท์ให้แหละถ้าเพิ่นถามว่าไปบ่ได้ไปถ่ายแต่บ่บ่ให้ทั้งไอ้หมอจิตถ่ายก่อน
แม่น
โอ้ย
มากับเมียแล้วอะน่ะเมียนั่งนำกันถ่ายอยู่อะ
มื้อนี้ว่าจิตมาผู้เดียวเด้อเนาะบ่ได้เอาผู้สาวน้อยมานำเด้อย่าว่าซั่นเด้เนาะ
เออ
มาผู้เดียวอีหลีนี่
เมียเบิ่งน่ะสิว่าอันว่าผู้สาวมาติดมานำแฮงแฮเนาะ
เนาะ ย้านว่าเข้าใจผิดเด้เนาะมาผู้เดียวมื้อนี้
ว่าเมียว่าบ่กลัวบ่จักติบ่
เอาเนาะก็
อืม
แสดงความเสียใจนำเอื้อแต้ว
แม่นแสดงความเสียใจนำไม่ดี
เห็นเพิ่นออกมาแต่วัดก็น่าโศกน่าเศร้าแล้วบ่จิตก็สงสัยอยู่เป็น
อืม
แต่หาบ่ฮู้เนาะบ่บ่ฮู้ว่า
หยังเด้
แต่แล้วเราคิดว่ามันแบบว่าอากาศเย็นหรือว่าหยังอะน้องเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังเพราะว่า
แม่น ก็บ่ได้ว่าหยังเลยแต่เช้า
อืม
เอามาพี่น้อง
เรามานั่งนำเอื้อยเทื่อหนึ่งเห็นบ่เราย่างไปพุ่นเราไปไห้อยู่
โอ
เอามีให้อีกบาดนี้
เราไปขอพร้นำพระ
จักได้เห็นอยู่โตไปนั่งอยู่พระก็คิดว่าโตไปนั่งท่าครูบามาเนาะ
อา
เออ
อืม
เอื้อยก็บ่ได้ถามแหล้วเพราะว่าโตก็บ่ได้เว้าหยัง
แม่นแม่น
อืม
อ่าหรือว่าเรา
เราไปนั่งไห้ขอพร
อืม
ขอพรหยังขอพรให้เพิ่นนั่นไปดีนี่บ่ตอนตอนที่ตัวนั่งไห้นั่นตัวรู้ข่าวแล้วบ่ว่าเพิ่นได้เพิ่นเสียน่ะ
ให้เพิ่นปลอดภัยบ่ อ๋อรู้แล้ว
รู้แล้ว
รู้รู้ก่อนสิกันสิเข้าวัดบ่
รู้ตอนเอื้อยมา
อื
เพิ่นก็แชตมาบอก
อืม
ม
ก็บ่รู้แหล้วเนาะเพราะว่าเราก็บ่ได้ถาม แต่ว่าสีหน้าเปลี่ยนอยู่
พอน้องแต่ว่าเพิ่นมาลาไปจักเขาก็ตกใจ
อืม
แม่นตกใจไผมาลา
ไผมาลานะเออ
เออไผมาลาบัดให้เอื้อๆคิดว่าพี่น้องคนบ้านเรือนเคียงมาเพิ่
ว่ะคน ขนลุกเลย
แม่น
นเสียนะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นอยู่ฝั่งไทยพู้นเนาะอืม
จักปีสาวแตวอายุเพิ่น อายุเพิ่นได้จักปีแล้ว
ประมาณจักปี
สามสิบห้า
55 โอ้
35 อ๋อ
ยังน้อยยังหนุ่มอยู่เด้เนาะ
ที่เราบอกให้เอื้อยอ่านหั้นแหละ
เนาะ
อ๋อ
โอ้
แอดบ่
อืม ให้ให้ผู้อ่านบ่เป็นมาให้อ่านเนาะ เอ้ยอ่านให้เราแหน่เพิ่นว่าคือหยังรู้จักแหล้วเนาะ
อ๋อมื้อเช้านี้บ่เพิ่นนั่งอยู่เตียงอะ
นั่งอยู่นี่ นั่งไอ้ว่าเพิ่นเนาะแต่เพิ่นให้สบุญอ่านนั่นเด้
อืม
ตอนนั้นน่ะก็บ่รู้ว่าเพิ่นหมายความว่าจั่งใดเอ้ยอ่านให้เราแหน่เพิ่นน่ะคือหยังหมายความว่าจั่งใดเพิ่นน่ะก็ก็แก้หัวได้บ่ว่าบ่เป็นว่ะคิดว่าเราก็บ่ได้หมายความว่าจั่งใดอะนะก็บ่ได้เว้าจั่งใดอะเพิ่นไปดีแล้วน้องเอ้ย
เอาเศร้าๆเอ้ย
แม่น
เฮาก็สิให้นำเด้อบัดนี้เนาะ
แม่น
เศร้าๆเพิ่นแบบ
แม่น
FC เพิ่นโทรมา
ไปดีแล้ว
ว่า
ว่าว่าเพิ่นมาลากินนี่ติก่อนว่า
ขนลุกเลยเนาะ
วางกันถ้วยนี่ข่อยเลย
กำลังกินนี่บ่ครั้ง
บักนาวมันก็แตกเลยเด้
กำลังกินแซ่บเออ
แรกนั่น คิดว่า
กำลังแซ่บบ่แซ่บแล้วบัด
อืม
เก้อเลยบัดนี้
ข่อยน่ะตักอันที่รถมันถึกตาเพิ่นบ่ถามว่าเอ้ยตักแห้งบ่วะ
ข่อยนั้น ข่อยนั้นคิดว่าละเพิ่นนั่นเบิ่งละคร
กำลังกินแซ่บๆอยู่
โอ
นะให้น้ำละคร
้ โอ
เออกิน้นี่น่ะ
หมายอันแบบเฮากำลังงงกันอยู่เนาะแบบว่ากำลังกินส้มกันพากันเว้าสนุก
แม่น
แม่น
เฮฮากันอยู่
กำลังเว้าเรื่องเมียเว้าจิตมาเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิได้รับข่าวบ่ดีมาเนาะแต่ว่าทางน้องเพิ่นรู้มาตั้งแต่ก่อนสิเข้าวัดแล้ว
อืม
แต่เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ปากอืม
โอ้ยทางหน้าแล้วสิก็เครียดอยู่เดะมื้อนี้เนาะ
เอื้อยก็บ่รู้
แม่น
เครียดอยู่ครับ
ก็มีเรื่องบ่
อืม
ถามเลาอยู่ที่นี่ก็บ่อยากถามหลายนั่นนี่แหละ
สำบายใจเนาะ
อืมแต่ว่าไอ้ได้รู้จักกับอัน FC นี่โดนเติบแล้วบ่
ก็บ่ได้โดน
รู้จักเพิ่นมาเท่าใดแล้วนี่บ่มา
อืม
อ่า
อ่าคนนี้ก็สิให้นำเลยเนาะ
อืมไข่นะกึกๆแล้วนี่
ข่อยอันกินเผ็ดแล้วก็นะ
และ
เอ้า
เผ็ดกำลังนั่งกินกันอยู่เว้ย
กำลังแซ่บเนาะ
เนาะเนาะ
อืม
คิดว่าว่าจิตเพิ่นบ่หยอกจังได๋
แม่น
เบิ่งก็ได้
หือ
มีบ่เฟซเพิ่น
เบิ่งเบิ่งรู้จักกันนี่บ่
อ่านอีกดูสาวบุญ
สิบสี่ธันวา
สิบสี่ธันวา
โอ้อันเพิ่นรู้จักกันนะ14 ธันวาตอนนี้ก็
อืม บ่ได้แชตคุยหากันอยู่
สี่สิบสี่ เดือนธันวา
ตลอดเนาะ
อ
อื
ก็บ่ถึงปานใดเนาะ
ืม
ม อืม
ว่าทหาร
ๆเราทหาร FC ทหาร
อืม
ตอนนี้เพิ่นบอกให้จื่อเพิ่นไว้แล้วเพิ่นสิมา
โอ้ให้จื่อในภาพนี้
ภาพนี้
โอ้เพิ่นเนาะ
นี่รูปเพิ่น
เออ
อืม FC คุยกับน้องแตวก็จื่อเพิ่นในภาพนี่ได้บัดนี้ไว้น้องเอ้ยจดจำให้ใจ
อ่า
อืม
เพิ่นก็มีลางสังหรณ์บอกแล้วนะเนาะให้จื่อในภาพนี้
คิดว่ามันมาลา
เพิ่นก็สิมาบอกมาลาอยู่หั้นแหละเราหากบ่เห็นเพิ่นเนาะ
อืม
แม่น
ก็บังเอิญว่าได้บังเอิญนี่ดิบังเอิญน่ะโซเดกันเรื่องอันเมียบ่บ่จิตเพิ่นเอาเมียมานำ
กำลังคุยกันอยู่ที่นี่เนาะเดี๋ยวหันมาทางนี้บัดอ่าให้เลย
เออเอื้อกเก่าข้อยก็รู้สึกผิดว่าข้อยได้เฮ็ดเจียวถึกตาเพิ่นแหละ
เนาะมันบัดลมแน่
แม่นโอ้เพิ่นไปดีแล้วน้องเอ้ยอย่านั่นน่ะเพิ่นฮู้แล้วเพิ่นสินั่นนำเนาะเพิ่นสิแบบเฮ็ดให้เรา
เป็นห่วง
เป็นห่วงเด้
เป็นห่วง ให้เป็นห่วงนำเราได้แบบว่าเพิ่นไปเลยเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็เสียได้ยอมความเพิ่นว่าไปตามหน้าที่ของเพิ่นเพิ่นรู้จักกันมาแบบว่า FC รู้จัก
สู้คนอยู่ก็สู้ต่อไปบัดนี้เนาะ
อืม
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้
เฮาฮักหมดคุคนที่เข้ามาหา
อืมที่เพิ่นเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่เอาไว้ซั้นเนาะเพิ่นได้ไปแล้วน้องเอ้ย
นี่ทางเอื้อแก้วเพิ่นได้รับ
อืม
ข่าวเศร้า
ได้รับข่าวเศร้าจาก FC
มื้อเช้านี้บ่จิตมาหาเพิ่น
แม่น
มาเพิ่นมาแต่วัดเนาะ
แต่ทำใจได้น้องเอ้ยใจดีเนาะเพราะอะไรมี
เพิ่นมาแต่วัด บ่จิตได้เห็น
มีไผอยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ
แม่น
ทาง FC เพิ่นก็ได้คุยกันแล้วก็ได้ทักหากันแต่ละมื้อแต่ละวันแล้วก็แบบคือเรานี่แหละเนาะมีทั้งเอื้อยกับอ้ายเพิ่นน่ะคุยนำกันแบบรู้สึกว่าเพิ่นบ่สำบายเรายังแบบบ่ดีใจเนาะ
เป็นห่วงเพิ่นได้
แม่ยังเป็นห่วงเพิ่นนี่บัดส่งภาพมาขึ้นเข้าโลงเลยบัดนี้
แม่น
ใจหายแหล้วเนาะ
มื้อนี้เลยบ่เพิ่นเสีย
เห็นเพิ่นส่งมาแต่เช้า
อื
ประมาณเก้าโมง
ม
อืมอืมๆ
อืม
เพิ่นว่าใจเย็นๆเด้อสาวแต๋วเพื่อนเจ้าเสียชีวิตแล้ว เราก็ว่าบ่เชื่อขอรูปขอทุกอย่าง เพิ่นว่าผัวบ่มี
ผัวบ่มี
หือ
หัวบ่มีหัวหายเลย
ปืน
หัวขาดเลย
ป๊า
ปืน ปืนใหญ่
ด
อื
โอ้ยเนาะ
ม
รถเพคันหนึ่งรถใหญ่
อืม
เพิ่นมารบอยู่เชียงรายบ่หรือว่ารบ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ทำไม
ตอนนี้อยู่ลพบุรีบ่
เออ
กลับไปค่ายแล้วอยู่ลพบุรี
เสียแต่เพิ่นผู้เดียวนะบ่เพิ่นบ่ได้มีหมู่มีคู่เพิ่นนำบ่
ก็คือสิมีหลายอยู่
แต่ว่า
อืม
แบบว่าง่ายว่า ผู้ส่งมานี่ก็รู้จักกับเจ้า
เพื่อนเพิ่น
เพิ่นเพิ่น
อืม
หัวหน้าเพิ่น
โอ
เพิ่น้รู้ว่า อ่า เพิ่น
ผู้ส่งมานี่เป็นลูกน้อง เพิ่นเป็นหัวหน้า
อ๋อ เพิ่นรู้ว่าหัวหน้าเพิ่นคุยกับสาวแต๋วเพิ่นเลยส่งมาแจ้งเนาะ
อืมอืมอืมโอ้ยเนาะกำลังกินเมี่ยงแซ่บๆไปพี่น้องเอ้ยก็มีความนันดาโศกเศร้ามา นี่แหละ เวลามันก็บ่ฮู้บัดบัดทุกข์บัดสุขเวลาสันสัตว์
เพิ่นบอกว่าฮอดห้าปีมื้อใดเพิ่นเพิ่นสิมาขอ
อืมห้าปีสิมาขอ
เออ ผู้นี้หันว่าง่ายว่าเพิ่นแบบเพิ่นโทรมาลมนำเจ้าแบบว่าแบบ ตอนนี้ยังนับถือกันแบบอันน่ะฮักแพงกันอยู่ถ้าว่าเพิ่นในฮอดห้าปีแล้วเพิ่นสิมาขอโตว
อื
อืม
ม
คุยกันมานี่ยังบ่ฮอดเดือนบ่โอ
สิบสี่ได้สิบ้สี่ธันวา ตอนนี้ก็
14 ธันวา
อัน26บ่คือ27 ธันวา
ทีนี้ 27 27 ธันวา
ก็อยู่ในเดือนนี้เนาะ
ครึ่งเดือนเนาะ
วันเดือนเกือบเดือนก็ย้อนว่าตอนนี้ยังแบบว่าเป็นหมู่กันแนะนำเป็นหมู่บัดถ้าฮอดห้าปีถ้ายังยังฮักแพงกันน่ะเพิ่นสิมาขอ
แม่น
โอ้แต่เพิ่นจากไปก่อนบาดนี้ แต่ละมื้อตอนเพิ่นยังอยู่โทรมาเพิ่นว่าจั่งใดซะแม่ให้กำลังใจสิบ่
เพิ่นเบิ่งทุกคลิป
อืม
เบิ่งทุกคลิปแหล้วบัดนี้ก็มีแต่ว่าเจ้าหั้นแหละก็ใจเย็นเนาะโอ้ยเฮ็ดจั่งใดซะแต๋วเอ้ยให้อยู่ใกล้ยังว่าสิพาไปจะอยู่ไสอันนี้เนาะ
อยู่ลพบุรีไกลหลาย
อืมไกลหลายเราไปบ่ฮอดดอกอันนี้
ลพบุรี อืม
อืม
โอ้ เพิ่นเปิดเพลงเนาะ
อ้าวทางใดน้อบาดนี้
ทางทางโรงเรียนพู้น
มาแต่ไส
ทางพี่สาวทางวุ่น
บ่
มันม่วนซะเนาะ
ตึมๆเลย
โอ้ย
ตู้มัน
เนาะสู้ๆเด้อสาวแต๋วเด้อ
นั่นบ้าน
จั่งใดก็เนาะ
ได้ดอกมันบ่เข้าแล้ว
อืม
เพิ่นก็เปิดตู้เนาะพี่น้องเนาะ
มันเรือ
ได้ยามนี้
อะทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ FC เบิดซุผู้ซุคน
อ้าวบาดนี้บ่มีไผกินต่อเลยบ่บาดนี้
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่
แซ่บแล้วบัดนี้เนาะ
บ่แซ่บเลยบ่
เด้อเนาะ
ป้าเลยบาดนี้
บ่บ่กินบ่ลงเลยบัดนี้ข่าวร้ายจากสาวแต๋วกลืนบ่ลง
และมีแต่ให้กำลังใจ。